สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรียินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง รีวิว Demo นะฮะวันนี้เราอยู่กับเกม Triple A ตระกูลโซจากค่าย FromSoft นะฮะ ชื่อว่า Sekiro Shadow Die Twice นั่นเอง ซึ่ง ความพิเศษอย่างแรกเลยคือ เรายังไม่ได้เปิด ให้เล่น demo กันแบบออนไลน์นะฮะ หรือว่าโหลดมาเล่นได้เลย ซึ่งที่ผมไปทดลองเล่นมาก็เป็น คล้ายๆกับ บูธที่จัดขึ้นนะฮะไม่ใช่อีเวนต์มากกว่านะครับ ก็
Hey, hey.
เป็นบูธทดลองเล่นของเกม Sekiro Shadow Die Twice บนเครื่อง PlayStation 4 นะฮะซึ่ง เปิดให้ทดลองรู้สึกจะเป็นร้านแพด แทบจะทุกสาขาในกรุงเทพเลยนะฮะ ก็ หลักๆวันนี้ก็ได้มีโอกาสไปทดลองที่ร้าน NAS มานะฮะ ซึ่งช่วงกิจกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่2ถึง12 มีนานะฮะ ตัวเกมจริงจะขาย วันที่ 12 มีนานะฮะ ก็ คาดว่าช่วงเวลา 10 วันที่โบโบอยู่ก็อาจจะมีทดลอง ตัว demo ออกมาเปิดให้ทดลองเล่น แล้วก็โหลดกันทางออนไลน์นะฮะ ก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดตามรายละเอียดได้ ทางลิงก์ ใน description ด้านล่างนะครับ เข้าเรื่องตัว demo กันเลยแล้วกัน ตัว demo ที่ผมได้ทดลองเล่นนั้นเป็นอันเดียวกันกับที่ทุกๆคนได้เห็นในตัว Gameplay Trailer รวมไปถึงวิดีโอที่ผม ดูดมาแล้วก็ให้รับชมกันอยู่ณตอนนี้นะครับ ตัวผมเองไม่ได้ผิดหวังที่ได้เล่น demo ตัวนี้นะครับ เพราะที่จริงผมเล่นตัวไหนก็ได้แหละ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ได้มันก็จะเจ๋งหน่อยนะฮะ ก็ ยังไงดี จริงๆมันมีเรื่องให้ขัดใจ ที่เกิดจากภาวะแวดล้อมอื่นมากกว่านะฮะ อย่างแรกเลยคือผมเล่นบนเครื่อง PS4 เวอร์ชันแรกก็คือเครื่องอ้วนนะฮะ ก็ run ช้าภาพอาจจะสวยได้ไม่สุดสักเท่าไหร่นะ ตัวทีวีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นทีวีอะไร แล้วก็ <coughs> เปิดลำโพงอีกต่างหากนะฮะ เสียงจากด้านนอก ผู้คนวุ่นวายไปหมดนะฮะ ผมเป็นคนทดลองเล่นคนแรกด้วยนะฮะ ก็ เต็มไปหมดเลย คนมาดูคนมากดดัน มีพริตตี้กดดันอยู่ข้างๆผมด้วยนะฮะ ทั้งใหญ่ทั้งขาวนะฮะ โอเคข้ามเรื่องนั้นไป ก็ พอได้เล่นจริงก็ รู้สึกว่าเป็นเกมที่สมกับที่คาดหวังและรอคอยมานะฮะ คือ ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เล่น นิโอซึ่งเป็นเกมที่คล้ายกันมากก็คือเป็น hardcore close combat นะฮะ แล้วก็ มีหลาย ๆ อย่างที่เหมือนกันอีก เป็นซามูไรเอย ช่วงเวลาอยู่ในช่วงญี่ปุ่นแบบ ทำสงคราม แล้วก็มีเรื่องของปีศาจอะไรเข้ามาเกี่ยวด้วย ซึ่ง ผมมีเหตุผลส่วนตัวค่อนข้างเยอะที่จะไม่เล่นเกมนั้นนะฮะ แต่ว่าผมไม่มีอะไรแบบนั้นกับเกม Sekiro Shadow Die Twice เลยนะฮะ ก็ผมมีความรู้สึกว่า ทุกอย่างมัน พอฟังขึ้นแล้วก็ ไม่อาจจะด้วยความที่ผมเกลียด หัวทองด้วยก็ได้นะฮะเพราะว่า ตามที่เขาอิงแล้วมันเป็นซามูไรโรนินฝรั่งนะฮะ แต่ว่าพอเป็น ตัวละครเอกตัวนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฉยๆไปนะฮะ ไปต่อที่เรื่องถัดไปน่าจะเป็นประเด็นหลักที่ใครอยากจะทราบนะฮะก็คือเรื่องของการแปลภาษาไทยนั่นเองนะฮะ แจ้งก่อนอื่นเรื่องหนึ่งเลยคือผมไม่ได้สัมผัสกับ Jump Force นะฮะซึ่งเป็นผลงานของค่าย Bandai Namco นะฮะซึ่งเกมนั้นก็มีแปลภาษาไทยแบบ 100% เช่นเดียวกัน คือผมได้ยินมาว่ามันค่อนข้างจะไม่ได้ดี อาจจะไม่ perfect หรืออาจจะห่วยแตกเลยก็ได้ เพราะงั้นผมจะขอไม่เทียบกับเกมเกมนั้น แล้วผมขอตัดสินความเห็นของผมกับเกมนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะ ที่ไปทดลองเล่น demo ผมถือว่าทำออกมาได้ดี หลักๆ ผมรู้สึกว่าเกมแนวนี้เนี่ย ช่วง cutscene มันอาจจะไม่ได้เยอะ คุยกันอาจจะน้อย เกมตระกูล Souls ต่างๆ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเล่าเรื่องผ่านทาง codex หรือว่าทางพวกกระดาษหนังสือหรือ collectible ภายในเกมนะ ที่เราจะต้องอ่านแล้วก็พยายามปะติดปะต่อเรื่องให้เข้าใจนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันจะเล่าแบบตรงๆหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแบบเหมือนตระกูล Souls ก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะฮะ ซึ่งผมเองรู้สึกว่าพวกยา พวกหน้า loading ที่มี texture หรือมีเขียนแบบเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น tactic หรือว่าที่มาที่ไปของอาวุธของยาหรือว่าอุปกรณ์ item อะไรต่างๆภายในเกมนะฮะ ทุกอย่างแปลไทยหมดเลย แต่ผมเองเนี่ยมีโอกาสได้อ่านน้อยมากๆ คือผมพยายามอ่านแหละ คืออ่านเท่าที่จะอ่านได้นะฮะ แต่ส่วนใหญ่อ่านแล้วเข้าใจ แล้วว่าพยายามจะสื่ออะไรว่ามันคืออะไรนะฮะ แล้วก็เรื่องของฟอนต์ก็อาจจะมีเว้นช่องว่างหรือว่ากระโดดอะไรนิดๆหน่อยๆนะผมไม่ถือสาหรอกเพราะว่าภาษาไทยนะแม่งมีทั้งข้างบนมีทั้งข้างล่างนะฮะมีทั้งตัวสระอุสระโออะไรก็ว่ากันไปนะ ซึ่งผมว่ามันก็โอเคนะ แบบในฐานะที่เป็นเกมที่ชูโรงเรื่องภาษาไทย คือมีการโปรโมทค่อนข้างเยอะมากเลย คือผมรู้สึกว่าเยอะกว่า Jump Force ด้วยซ้ำนะ ผมก็รู้สึกว่า เออทำออกมาได้ดี คุณแสดงออกให้เห็นเลยว่ามันแบบใส่ใจแล้วพยายามทำมานะฮะ แต่ก็อย่างที่ผมพยายามเดาๆ หรือว่าพูดไปก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นเกมแนว Souls อ่ะ ผมไม่รู้ว่า cutscene มันจะมีแบบคุยกันหรือเปล่าด้วยซ้ำแล้วก็พวก codex ที่เป็นแบบตัวหนังสือยาวๆเป็น paragraph ไอ้พวกเนี้ยจะแปลออกมารู้เรื่องด้วยหรือเปล่าไหมนะฮะก็ต้องไปลุ้นกันอีกที เพราะว่าภายใน demo เนี่ยมันมีน้อยมากๆ กลับมาต่อกันเรื่องของ gameplay อีกสักหน่อยนะฮะ คือเวลาดูก็เรื่องหนึ่ง เวลาเล่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ แต่ เหมือนกับที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านู้นที่ในช่วงงาน PlayStation Experience นะฮะ ที่ได้มีโอกาสได้รับชม gameplay แบบ น่าจะเป็นที่แรกๆของโลกเลยนะฮะ ก็ รู้สึกว่า ประทับใจแล้วนะ แค่ดูเฉยๆ พอมาเล่นเองเนี่ยผมรู้สึกว่า เออ มันไม่เหมือนเกมตระกูล Souls หรือว่าเกมแบบ hardcore combat อื่นๆเลยจริงๆ คือมันผสมผสานไปหมด แล้วเกมมันก็เร็วมากๆเลยด้วยนะฮะ ตัวเอกที่เราเล่นอยู่เนี่ย แขนกลเนี่ยคือมีอาวุธค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันก็คือปรับกับ playstyle ของเรา ส่วนอาวุธในมือขวาเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันก็น่าจะมีแต่ดาบคาตาน่านั่นแหละ แต่ว่าคาตาน่าที่จะ mod หรือว่าโม หรือว่ามีขนาดความกว้างความยาวมากน้อยแค่ไหนเนี่ย นั่นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ผมเลยรู้สึกว่า มือซ้ายเป็น keyword ของการเล่นมากๆ คือคุณชอบแบบไหน คุณ เล่นยังไง มือซ้ายจะเป็นตัวกำหนดเลย พูดถึง ระบบอื่นๆ ที่อยากจะลองอย่างเช่น เงี่ยหูฟังหรือว่าพยายาม stealth ตลอดทางเนี่ย ก็ทำไม่ค่อยได้นะฮะเนื่องจากว่าผมไปเล่นตรงนั้นแล้วมันแบบ มันไม่มีหูฟังนะ ผมรู้สึกว่าเล่นกับหูฟังแล้ว ทำอะไรพวกนั้นมันจะง่ายกว่า แต่ก็พยายาม ฆ่าให้ได้ทุกตัวที่อยากจะฆ่านะ คือผมพยายามลองต่อสู้กับศัตรูในหลาย ๆ แบบนะ ไม่ว่าจะเป็น grunt ถือดาบกะโหลกกะลาหนึ่งเล่มนะฮะ หรือตัวที่มีโล่ ตัวใหญ่ตัวถือปืน พวกเป็นshooting scout อะไรพวกนี้นะฮะ แล้วรวมไปถึงซามูไรที่พอจะมียศด้วย แล้วก็แน่นอนว่าเล่นจนไปถึงบอสนะฮะ แล้วก็สามารถฆ่าบอสได้ ซึ่งผมเองเนี่ย ช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยได้เก็บ detail เอาจริงๆ เพราะ ผมพยายามว่าเออแบบผมตั้งเป้าว่าผมอยากจะฆ่าบอสให้ได้นะฮะ ก็เลยวิ่งจรูดไปหาบอสแล้วก็ไป เขาเรียกว่าอะไรจุด bonfire หน้าห้องบอสแล้วก็ตีบอสอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆไปเลย แต่คือหลักๆก็พยายามเก็บ detail อื่นๆ ที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านการแปล ซึ่ง เอาง่ายๆว่าเมื่อกี้เนี้ยใครเห็น prompt อะไรขึ้นมา หรือว่ามีฉากที่มันมีคำพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคำแปลภาษาไทยทั้งหมดเลยนะฮะ มันจะมีอย่างเช่นจังหวะนี้ฮะที่เราไปปลุก bonfire เนี่ย มันจะมีตัวหนังสือภาษา ญี่ปุ่นขึ้นมา แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้านล่าง แต่ตรงนี้ไม่ค่อยแปล ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะอ้ออีกอย่างหนึ่ง ใครที่หวังว่าตอนตายแล้วมันจะมีคำแปลภาษาไทยตัวโตสีแดงๆเนี่ย ไม่มีนะฮะ ก็คือ you die เป็นภาษาญี่ปุ่น มั้ง แล้วก็ตอนท้ายมันก็จะมีแบบ หลายๆคนน่าจะทราบแล้วนะว่ามันเป็น Die Twice นะก็คือคืนชีพได้หรือยอมตาย มันก็จะมีด้านล่างก็เป็นคำแปลภาษาไทยเช่นเดียวกันนะฮะ เพิ่มเติมในส่วนของระบบภาษาไทยกันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะก็อันนี้ไปทราบมาจากทางทีมงาน อีกทีหนึ่งว่าตัวเกม ถ้าจะเล่น แบบภาษาไทย ก็จะต้องไปเซตในระบบของ PlayStation 4 ไม่ใช่ in-game content แบบ built-in มานะฮะ ซึ่งก็จะเป็นเหมือนกับเกม Jump Force เหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นอะไรที่ผมรู้สึกเซ็งเหมือนกันนะ เพราะว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วว่ามัน built in มาเลยไม่ได้เหรอนะฮะ ก็ จะต้องไปปรับข้างนอกอีกทีหนึ่งแล้วเข้าเกมมาซึ่ง แน่ ผมก็คงจะยอมทำนะฮะเพราะ ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกม Souls Bloodborne คือผมค่อนข้างจะเล่นแบบดำน้ำพอสมควรเลย คือเดินหน้าฟันอย่างเดียวนะฮะ ก็ไม่ค่อยทราบเรื่องราวสักเท่าไหร่ เพราะจริงๆ เขาทำออกมาได้ดีมากอะ่ะ คือแบบเนื้อเรื่องมัน เต็มไปด้วยรายละเอียดนะฮะ แต่เพียงแต่ว่าการสื่อสารกับคนดูหรือการเล่าออกมาเนี่ย มันก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทางค่าย FromSoft นะฮะ
I love
เอาจริงๆฉากบอสที่เรารับชมกันอยู่นะตอนนี้นะฮะ คือผมรู้สึกว่ามันเป็นฉากชูโรงของเกมนี้มากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นใบไม้บรรยากาศเสียงทุกๆอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน สวยงามมากๆ แล้วก็แบบมีเอกลักษณ์ของตัวเกมผสมผสานเต็มไปหมดเลยนะฮะ คือเวลาไปทดลองเล่นมันรู้สึก
Cleared the fog though.
เสียดายจริงๆนะ ผมอยากได้ประสบการณ์ ตรงนั้นแบบเต็ม 100%นะฮะ แต่ว่าก็ต้องมาเจอ PS4 เครื่องเก่า แล้วก็มาเจอทีวีที่อยู่ในตู้กระจกอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ แนะนำว่าสำหรับใครที่อดใจรอไม่ไหวนะฮะกับตัว demo ของเกมที่ ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเปิดให้ทดลองเล่นเมื่อไหร่นะครับ ก็ ตัวบูธที่จัดขึ้นเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะฮะวันที่ 2 จนถึง 12 มีนาคมนะฮะ ก็ตัวเกมจำหน่ายจริงอีกทีวันที่ 22 มีนาคมนะฮะ เพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะฮะในส่วนของของรางวัลนะครับ ก็ ถ้าได้แวะเวียนไปนะฮะ booklet เนี่ยได้รับกันทุกคนอยู่แล้วนะ ผมรู้สึกว่าเราเรียกว่า handbill หรือว่าตัวโบชัวจะฟังดูดีกว่านะ เพราะว่ามันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะฮะส่วนตัวเสื้อก็มีทั้งหมด 300 รางวัลเป็นการจับสุ่มแจกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้เล่นเสร็จแล้วรับเลย ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณท่านที่ตามรับชมนะผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ